ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทางศีลสมาทานประกรรมฐานแล้วต่อน,นี้ไปก็ขอได้โปรดสดับเรื่องราวคุณพมีหารสีสำหรับการเจริญประกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ขาได้โปรดจงอย่าทิ้งอารมณ์ข้า,านาปาลสติกรรมฐานหรือว่าคำภาวนาใดๆที่สามารถทำกำลังใจของท่านให้พ้นจากความพุ่งส่างของจิตหมายความว่าจิตอารมณ์อื่นเข้ามาคิดแทนการฝึกสมาธิย่อมไม่มีประโยชน์กำลัง ในการที่ใช้กำลังจิตมีกำลังควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิเมื่อจิตมีกำลังควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิแล้วเมื่อจิตเยีอกเย็นปัญญาก็เกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญการเจริญพระกรรมฐานที่ทำกันได้ดีก็เพราะว่าหนึ่งถ้าจิตต้องการคิด เราก็หาทางคิดในขอบเขตในวงการของกรรมฐานบทนั้นๆเต็นว่าจิตสั้นออกไปกำลังใจคุมไม่อยู่อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมครูทรงแนะนำให้ทิ้งอารมณ์คิดเสียหันมาจับอนาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก ถ้ากำลังจิตเป็นสุขทรงตัวดีที่เรียกันว่าเอกิคตารมมีอารมณ์สบายใจไม่สอดสายไปหายอย่างอื่นก็หันเข้าไปใช้การพิจารณาใหม่เพราะทำกรรมแบบนี้ผลดีจึงเกิดแต่ว่าทำกันประเภททรงเดชมันก็ใช้อะไรไม่ได้ในบริการหนึ่งอารมณ์สมาธิก็ดี อารมณ์คิดก็ดีคิดหมายว่าต้องคิดอยู่ในขอบเขตของวงการกรรมฐานที่เราต้องการก็จงอย่ามีแต่เฉพาะเวลาที่เราใช้อารมณ์สงัดหรือว่าเวลาสงัดที่เชินตั้งเวลาไว้ว่าเวลาสองทุ่มบ้างสามทุ่มบั่งตีหนึ่งบงั่ง,งตีสองบ้างถ้าใช้เฉพาะเวลาอย่างนี้แล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัทไม่มีผล กำลังใจของเราที่เรียกว่าสมาธิคือการทรงกำลังจิตให้มันคิดอยู่ในรอกในขอบเขตของกรรมฐานที่เราต้องการว่าการตามปกติก็คือทั้งวันถ้าจิตเรามีงานอย่างอื่นก็ทำอย่างอื่นไปจิตว่าจากงานนั้นมาอะไรก็หันเข้าไปเจียดจับอารมณ์ของกรรมฐานอย่างนี้ ทั้งสมถะและวิปัสสนาจะมีผลกับท่านโดยรวดเร็วและก็เกินคาดอย่างที่บรรดาท่านพุทธบริษัทใชอรมฝึกมโนมยิทธิก็ดีฝึกที่ไปจุคุยานก็ดีที่ได้ยากในกำไหมความวาทิ้งอารมณ์คือไม่ทรงอารมณ์ไว้นี่อย่างหนึ่งและรายการที่อสองเวลาที่กระทำ ตั้งใจคิดอยากจะเห็นคิดอยากจะไปเกินไปจัดว่าเป็นอุทจฉาในนิวรณ์ห้าประการอย่างนี้ไม่ได้ผลเขาต้องใช้คำภาวนาให้จิตมันทรงตัวถ้าจิตทรงตัวมีอารมณ์เป็นสมาธิสมาธิสุดเกิดขึ้นมาไรจิตมีอารมณ์เป็นทิพย์เมื่อน,นั้นถ้าต้องการทิพยคจกยาน พอเข้าถึงอุปจาระสมาธิชั้นสูงอันดับสูงใกล้จะถึงปฐมฌานผลก็เกิดถ้าต้องการมโนวิธิถ้าจิตทรงสมาธิถึงฌานสี่เมื่อะไรผลก็เกิดผลจะเกิดแล้วไม่เกิดมันอยู่ตรงนี้ถ้าวันทั้งวันเราไม่ทิ้งอารมณ์นั้นผลมันจึงจะเกิดไม่ใช่ว่าจะมาเลือกเวลากันเฉพาะเวลาฝึก เฉพาะเวลาฝึกเราถึงจะใช้อารมณ์นั้นอย่างนี้นานหน่อยที่ได้เร็วก็หมายความว่าต้องเป็นคนเคยที่ได้มาแต่ในการก่อนอันนี้มาสำหรับวันนี้ก็อจะขอพูดเรื่องพรหมหารสี่คือมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทุตาจิยตย่อนโยนไม่ชา้าเสียใครอุเบกขาวางเฉย วันนี้เห็นจะเป็นการครบคุณของพระอนาคามีความจริงท่านทั้งหลายที่ทรงพรมิหารสี่เริ่มมาตั้งแต่ต้นจต่ว่ตั้งชนในระดับนี้การทรงพรมิหารสี่ของท่านทรงตัวกว่าจะมาถึงพระอริยเจ้าขัานระโสดาบันนั่นพรมิหันสรีมันต้องดีแล้ว เพราอะไรเพราะว่าถ้าไม่ดีเป็นประโสดาบันไม่ได้แต่ว่าคนที่ทรงพรม,มิหารสีถ้ามีความจริงจังเขาก็คิดว่าเริ่มต้นขั้นปฐมของพรม,มิหารสีควรเป็นประโสดาบันไม่ใช่ชาญโลก,กีนี่การเจริญระกรรมฐานต้องรู้จุดคือต้องรู้จุดที่เราจะต้องลง ไม่ใช่เป็นนักบินที่ไม่รู้จักสนามบินที่จะลงถ้าไม่รู้จักสนามบินลงไม่ช้าน้ำมันหมดตกก็มาตายเหยียงกำนักเจริญทักรรมฐา,านทั้งหลายหาจุดไม่ได้ก็ว่ากัเนเรื่อยไปคุยกันที่เรื่องนั่งนานภาวนานาน,น,าน,น,านเดินนานยืนนอนยืนนานนั่งนานเอานานนเขาว่ากันไม่มีอะไรเป็นผล ผลมันอยู่ที่จิตบริสุทธิ์หรือที่จิตทรงตัวคือผลจริงๆที่เราต้องการก็คือพระความเป็นพระอริยเจ้าอย่างเลวที่สุดเราควรจะเป็นพระสูดาบันนี่ผมพูดตามความต้องการของพระพุทธเจ้าอย่างดีที่สุดเราต้องการความเป็นพระอรหรัน ที่นั้นหากว่าท่านผู้ตั้งใจทรงพรมิหารสี่อย่าลืมนะครับว่านักปฏิบัติไม่ว่าปฏิบัติทางโลกทางธรรมชั้นต่ำชั้นสูงถ้าขาดอิธิบาทสี่ก็ไม่มีทางมีผลอิธิบาทสี่คือฉันทะมีความพอใจในอารมณ์ที่เราต้องการ คือในกรรมฐา,านอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เราต้องการพอใจคือจิตนึกถึงอยู่เสมอเหมือนกับชายหนุ่มหญิงสาวที่เริ่มรักกันก็น,นั่งนึกถึงกันอยู่ตลอดเวลาจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็นึกอยู่ถึงกันได้เสมอนี่ฉันทะฉันทะความพอใจบริการดีสองวิธียะความเพีย ในเมื่อไม่มั่นใจว่าเขาจะรักเราแน่เราต้องเพียรทําทุกอย่างเพื่อเขารักไม่อยู่ไกลแสงไกลเป็นการใดก็ตามก็ต้องเพียรเข้าถึงกันให้ได้ข้อนี้ฉันใดการเจริญไปกรรมฐานก็เหมือนกันเพราะกำลังใจเรากลับจะอารมณ์แห่งความชั่วมาเป็นอารมณ์ของความดีมันก็ต้องต่อสู้เมื่อไอความชั่วมันเข้ามาครองจิตเดยียวก่อน เราจะความดีเข้ามาครองเมื่อภายหลังผู้ครองก่อนก็ต้องประกาศสงครามกันเราก็ต้องใช้ความพยายามห้ำหั่นตัวร้ายที่ครองในจิตใจของเราให้พินาศไปให้ได้นี่เป็นความเพียรเราจะไม่ยอมแพ้วันนี้แพ้พรนี้สู้ใหม่เวลาแพ้นี่แพ้เวลาน่าสู้ใหม่ คำว่าแพ้หมายของการทรงกําลังใจมันทรงไม่อยู่เอาแพ้แพรก็เลิกสร้างเกินไปก็เลิกมารสมสมสบายตั้งท่าว่ากันใหม่อย่างนี้ไม่ช้าไม่นานเท่าไรเราก็ชะนะสามจิตตะเอาใจจดจ่ออยู่ในอารมณ์นั้นตลอดเวลาที่เตืนอยู่เห็นไหมนะ สีวิมางสายใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ควรว่าการปฏิบัติการใช้อารมณ์แบบนี้ถูกต้องตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์คือองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทรงสอนแล้วหรือยังถ้าไม่ถูกต้องตามนั้น,สนแสดงว่าใช้ไม่ได้ต้องใช้หลักสี่เราืการนี้คุมใจอยู่ตลอดเวลา ก่อนจริงที่จะพูดไปทำไม่ยากไหมผมไม่เห็นยากเลยถ้าเราเป็นคนเอาจริงที่อย่างไม่มีอะไรจะยากไม่ำํำว่ายากในีก่กมหมายความว่าจิตกำลังใจไม่มีความจริงหาจริงไม่ได้สักแต่ว,ว่าทำโผก่โผลโผล่มีสเป็นประเภทศรัทธาโหวเต่าพผกเข้าพผกออกแบบนี้มันไม่ได้ทำศาสนาเข้าเสื่อมีะด้วย ้ต่อตอนี้ไปก็มาพูดกันถึงการเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทุตาจิตอ่อนโยนอุเบกขวาวางเฉยตัวนี้ถ้ามีจริงจริงจังจังเป็นกำลังของฌานทรงตัวและจิตน้อมเข้าไปถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เริ่มต้นก็เป็นตัโสนดากับสกิทาคา ตอนนี้มาว่ากันถึงเรื่องของพระนาคามีได้กล่าวมาแล้วว่าเราควรจะมีความรักในจิตใจของเราว่าจงอย่ามัวเมาในกามคุณห้าด้วยการมัวเมาในกามคุณห้าคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศไม่ได้สร้างประโยชน์ไม่ได้สร้างความสุข มันเป็นปัจจัยของความทุกข์คนที่เขาแต่งงานกันนะเห็นไหมว่าเขาทะเลาะกันมีบ้านหร,อร,รือเปล่าเวลาก่อนที่จะแต่งงานกันเลือกแล้วเลือกอีกสวยหรือไม่สวยดีหรือไม่ดีแม้เลือกกันจำจีจำชัยเลือกน้อยเลือกใหญ่สืบสาวเราเรื่องสืบตระกูลกันไม่หวัดไม่ไหวพอแต่งงานกันไม่เท,ท่ไรทะเลาะก,กันแล้ว ได้ความทุกข์ตั้งหลายอย่างอื่นมันก็ติดตามเข้ามานี่ความสวยความสง่าผ่าเผยที่ต้องการในระดับแรกในที่สุดความเศร้าหมองมันเกิดทุดโศมลงไปทุกวันทุกวันดูคนที่เขแต่งงานผ่านในระยะเวลามาประมาณยี่สิบปี้วไปขอดูรูปถ่ายที่เขาถ่ายเมื่อวันแต่งงานนะ่มันคล้ายคลึงกันไหม ดีไม่ดีเราอาจจะจําไม่ได้คิดว่าผีหลอกหรือว่ามันสุดโรงขนาดนั้นมีลูกมีเต้าออกมามันมีความสุขหรือความทุกข์แบกภาระหนึ่งการลูกอย่างหนักในที่สุดต่างคนต่างตายแล้วร่างกายของคนที่เรารักมันสกปรปกหรือว่ามัสะอาดตอนนี้ต้องเรารักจิตของเรารักกายเราเรียกว่าเรารักตัวเราคือจิต คิดว่าอารมณ์อย่างนี้อาการอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์เราสแสวงหาความสุขทำไมจิงยะก้าวเข้าไปสู่ในกฎของกรรมคุณมันดึงชาวบ้านในเขาทุกข์ยากลาบากต้องฟัดแฝ่าจากกันอิเโตชายเตโสโกองค์สมบัติตสัมมาสมพุทธเจา้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก พอพลัดพลาดจากกันตามกฎคุณธรรมดา่าเท่าน,นั้นร้องไห้ระงองแงทําไมจึงไม่คิดว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตายญาติผู้ใหญ่คนอื่นเขาตายให้ดูทําไมจึงไม่มองไม่คิดว่าคนที่เรารักของที่เรารักมันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยเพราะจากกันหน่อยตามกฎธรรมดาก็ร้องให้อันนี้น่าสังเวชจิต นี่เราใช้เมตตาคือ,อรมึงความคิดรักตัวเองว่าจงอย่าก้าวเข้าไปหาความทุกข์ประเภทนั้นเลยจงใช้อสุภกรรมฐานกับกาย,ยกตานุสติกรรมฐานเข้ามาปิพิจรารณาแล้วจับมรณานุสติกรรมฐานคือความตายเข้ามาร่วมด้วยช่วยคิดว่าไ้สิ่งสุปรกของร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีนี้ เมื่อมันอยู่ประคองกันอยู่ตลอดการตลอดสมัยไปได้หรือเปล่าหรือว่ามันตายในตายในวันสุดท้ายก็ปลายกฏว่ามันตายถ้ามันตายจากกันจะไปสร้างความลำบากทำไมอยู่คนเดียวไม่ดีกว่าด้วยที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเอกยโนยังพิกนวมะโคสตานังวิสติยา ยิ่งแปลเป็นใจความตามเนื้อความว่ากระทางของบุคคลผู้ดเดียวจัดว่าเป็นทางเอกเป็นทางนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ผุดของนี่หมายความว่าแค่ตัวเราตัวเดียวเท่านั้นมันก็ทุกพระพุทธเจ้ายัางแย้งข้ามาอีกว่าไอ้ร่างกายของเราที่เราเรียกว่ามันเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่เราไม่ต้องการเขาแล้วก็เลยเลยไม่ต้องการเราเสียด,ด้วย อ่านบคำว่าเราในที่นี้คือร่างกายเราจริงๆไม่ใช่กายกายเป็นเรียงร่านที่อาศัยโชคราวเราคืออธิศมาดังกายหรือที่เรียกคขวามาจิตถ้า่าเสียงสถิตอยู่ในกายใช้กายเป็นเครื่องเป็นที่อยู่ใช้กายเป็นแดงอาศัยจะทําอะไรจะพูดก็ใช้กายพูดจะทําใช้กายทําเราจริงๆไม่ใช่กายคือจิต ที่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรต่ออะไรต่างๆนี่นคือเราแล้วก็มองดูร่างกายว่ามันเป็นเราเป็นของเราไหมมองเห็นไม่ยากตามีิองค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าทรงตัดว่าร่างกายมันเป็นธาตุสี่คือตัณหาสร้างขึ้นอา,า,าศัยธาตุน้ําธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมีอากาศเจอธาตุวิญญาณธันทาคำว่าวิญญาณนันท์ธาตระวีคำว่าประสาทคือความรู้สึก นื้อติก็ใช้ทํางานต่างๆเกิดขึ้นมาแล้วมันก็สุดโทรมลงปัททุวันมีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนมีความหิวความกระหายตลอดเวลาไม่ช้ามันก็ตายถ้ามันเป็นเราจริงเป็นเขาเราจริงมันจะตายได้ยังไงเ็นอะนรนว่าปรงใจสิว่าร่างกายพอกเราเ็สุขปร่มันสุดโทรมทุกวันมันเป็นของไม่ดีกายนี้เราไม่ต้องการมันอีก แท้ากายคนอื่นเราก็ไม่ต้องการวัตถุธาตุใดๆที่จะเป็นสมบัติต่อไปในเบื้องหน้าไม่มีสมําหรับเราคือชาติหน้าชาตินี้ต้องมีคนต้องกินต้องใช้ถ้าตายจากชาตินี้เมื่อไรก็เลิกกันถ้าคิดอย่างนี้มันก็เลยเป็นพระรหันกันไปเลยพระรหันเขาคิดแค่นี้ในตอนนี้เรา,เาแค่ตัดกรรมมาชันท่ากันก่อน ย้อนกล่าวนะนถึงกรรมฉชันทะตอนนี้อนาคามีก็ต้องมีปฏิฆาอีกอันหนึ่งเพอตัดระงับกรรมมชันท่านได้ตัวนี้ไม่ระงับมนะันตัดขาดไปเลยความรู้สึกในเพศไม่มีเจอหน้าคนที่เราเคยรักลักษณะอย่างนี้เราเคยรักเจอสีสันวันนะที่สวยสดืดงามที่เราเคยชอบ ฟังเสียงที่เราเคยหลงดมกลิ่นที่เราเคยปราถนาแต่รสที่เราต้องการมาอร่อยเยอะเกินสัมผัสระหวังเพศที่เราต้องการอาการอย่างนี้ไม่ปรากฏในจิตมีความรู้สึกว่ารูปกกดีรูปสวยมันโกหกเดี๋ยวก็พังเสียงเพราะมันโกหกไอเสียงเพราะๆเะนี่ยไม่แน่หรอก วันนี้เราได้ฟังเสียงหวานหวานชื่นใจอารมใจอูดยาดิดีสะละสะลวยช่วยให้มีความสุขแล่นี้ไม่ดีประเดี๋ยวก็กด่าส่งจะไปสนใจอะไรกับเสียงไอ้กลิ่นก็ไม่กันเขาทบจมูกแล้วก็หายไปเย่ารถนีสัมผัสปลายลิ้นกับกลางลิ้นมีความรู้สึกทั้งคนลิ้นก็หายไป การสัมผัสร่างกายสิ่งกันและกันทุกสิ่งทั้งห้าบรกายไม่ได้สร้างความสุขไม่ได้สร้างความทรงตัวเราได้มาทั้งหมดเราก็แก่ไปทุกวันมันไม่ได้ห้ามความแก่เราได้มันมาทั้งหมดเราก็มีการป่วยไข้มีความทุกข์มีความเหน็ดเหนื่อยไม่ได้ช่วยเราหายเหนื่อยเราได้มันมาแล้วเราก็ตายไปครบมันทําไมเลิก พูดกันอย่างย่อๆต่อน,นี้ไปครว่าถึงปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งอารมณ์ความจริงท่านที่ทรงพรมีหันสี่เป็นพระนาคามีง่ายผมอยากจะบอกว่าบคุคคลใดมีความชํานาญในพรมิหันสี่ผมไม่อยากจะบอกว่าท่านไดได้เป็นเป็นพระโสดาบันมนันันไปรีทธาคารมีมณีผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้ ผมอยากจะพูดกับบุคคลใดท่าทรงพระมวิหารสี่เป็นปกติคนนั้นควรจะเริ่มต้นเป็นพระอารียเจ้าโดยพระอนาคามีเห็นไหมพระมวิหารสี่นี่คุณประเสริฐมากตอนนี้เรามาพูดถึง,งปฏิฆะคือการที่ไม่ชอบใจอารมณ์ที่มันไม่ชอบใจที่ไม่เกิดขึ้นกับเราเราก็มานั่งคิด ว่าทำไมที่เราถึงไม่ต้องต้องไม่ชอบใจวาจาที่เขากล่าวจริยาที่เขาแสดงออกมันมีเหตุมีผลอะไรแล้วมันดีไหมการแสดงความไม่ชอบใจนี่มันดีหรือมันชัว่วถ้าไม่ชอบใจเล็กมันก็บ้าเล็กไม่ชอบใจใหญ่มันก็บ้าใหญ่ ถือว่าไม่ชอบใจเล็กจิกเป็นโกรธอารมณ์ขุนหน้ามันจะนิวผิวไม่สวยอาการที่สนแสดงออกก็ไม่งามนี่เริ่มบ้าเล็กถ้าไม่ชอบใจใหญ่มันทนไม่ไหวปากด่ามือตีนี่เป็นป็นวาบ้าใหญ่ถ้าไม่ชอบใจใหญ่อารมณ์ที่ไม่ชอบใจมันเป็นปัจจัยของความสุขหรือความทุกข์ นางนึกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจนี่มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ความสุขทุกตรงไหนล่ะถ้าโกรธเขาขึ้นมาแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดไปเสมอว่าเมื่อ,อาาไรกูจะฆ่ามาให้ได้เนะาะเมื่อไรเราจะทํำร้ายมาให้ได้เมื่อไรจะแกล้งมันชิบหายใช่ห้ได้ นัางคิดนอนคิดคิดมาทลายอารมณ์ฟุ้งสั่นใจก็ามาไม่เป็นสุขมีแต่ความวร้อนนอนก็เลยไม่หลับเมื่อนอนไม่หลับมันก็กินไม่ได้แล้วใครตายก่อนคนที่ถูกโกรธตายก่อนหรือว่าคนที่โกรธตายก่อนถ้าบาังเองิญคนที่ถูกโกรธเขายังไม่รู้เขานอนหลับสบายกินได้นอนหลับจิตเป็นสุข เราก็มีแต่อารมณ์กระสับกระส่ายหาความสบายไม่ได้มีแต่ความล้ลวร้อนเมื่อนอนไม่ได้กินไม่หลับเอขอโ,โทษนอนไม่หลับกินไม่ได้กาลังกายมันก็สุดโทมภายผอมลงปฐุมวันเรืสายก็เริ่มอเมียการเสื่อมจิตมีกําลังใช้มากเกินไปประสาททนไม่ไหวในที่สุดก็โสมโสมแล้วก็ตายมีประโยชน์ไหม ถ้าสมมติว่าเราแย่ค่าเขาได้เนี่ยเราจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์คนที่เราให้ทําให้เราไม่ชอบใจค่ามันเส้เลยไม่เอาไว้จะพอน้าคือ,อยู่ร่วมโลกกันไม่มีความสุขถ้าเราค่าได้โดยสะดวกเขาไม่ต่อสู้ก็ลองนึกถอยหลังมาว่ามันจะสุขหรือมันทุกข์เพราะคนในโลกในไม่มีแต่เขากับเราสองคน มันมีคนเองอยู่ด้วยถ้ารับเรฆ่าเขาตายญาติพี่น้องของเขาเพื่อนที่รักของเขาก็จะสร้างความแค้งเคืองให้เกิดขึ้นกับเราตอนนี้เราก็ต้องเคยหลบคนระวังเกรงว่าเขาจะมาแก้มือหรือม่แคนั้นคนที่รับอาสาแก้มือที่มีความสําคัญก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องจับรเราเบขังหาว่าเป็นอาตยากรหมดอิสรภาพ หมดความสุขแนะ่ต่อไปเจ้าหน้าที่ฝ่ายตุลาการคือสายก็ตัดสินเข้าคุกเข้าตารางแล้วถูกประหารชีวิตเนี่ยการที่เราโกรธแต่ทำได้ตามความประสงค์ของเรามันก็เป็นความทุกข์เราจะนั่งโกรธทำอะไรกันละ่ละก็คนที่เขาสร้างเขาทำไม่ดีด้วยทางกาย พูดไม่ดีเพราะทางวาจาก็าคนพูดนั้นมันคนบ้าเราก็นั่งคิดว่าไอ้พวกคนบ้าเนี่ยจะไปถือมันไมโบราณท่านบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาเาบ้าอะไรบ้าอำนาจวาสนาอยากจะเป็นคนเก่งบ้าความอิจฉาเนียสยาคนอื่นอยากจะดีแต่คนเดียว มองความว่าบ้าทำลายความสุขคือทำลายความเป็นมิตรคนประเภทนี้ปัญญาไม่มีจะคิดมีดอารมณ์บ้าเข้าครองใจไอ้คนบ้าประเภทนี้มันไม่มีความสุขมันมีแต่วความทุกข์ตลอดกาลตลอดสมัยทำไมเราจะต้องบ้าตามตอนนี้ต้องหันมาเมตตาตัวเราเองก่อนโอ้หนอะ คนนี้ช่างโง่เหลือเกินเขาไม่น่าจะทําลายความเป็นมิตรเราถ้าเขาเป็นมิตรกับเราเขายังมีความสุขเขาจะไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องทุกข์เพราะเราไม่ได้เป็นศัตรตูการที่เขาประกาศเป็นศันตรูกับเรานี่กเขาตัาดความสุขกับคนไปพวกหนึ่งไม่ใช่เฉพาะเราพราพวกของเราอีกหลายคนที่ต้องเกลียดเขาเป็นศัตรูกับเขา แล้วถ้าเราไปโกรธกับเขาด้วยมันจะช่วยมีความสุขไหมมันก็ไม่มีความสุขอาการที่เขาแสดงออกด้วยความไม่พอใจมันสร้างให้เราแกเร็ยวลงไปไหมถ้าเราอ้วนอยู่มันทําให้ผอมหรือเปล่าเราเป็นคนร่างกายแข็งแรงทําให้เราป่วยหรือเปล่าถ้าเราไม่รับทุกอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรมาถึงเรา เรานอนเป็นสุก็กอยากจะด่าบ้าไปคนเดียวก็ด,าด่ดาไปคนเดียวมันบ้ายิ่งลินทาว่ารายเขามากเทไรชาวบ,บ้านเขาหุนเลยเขาเกลียดมากเท่านั้นเราก็เฉยเสียต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าใครว่าอะไรที่นก็เฉยตัวเฉยตัวนี้สนแสดงว่าพรม,มีหานสี่ตัวสุดท้ายเรานำมาใช้ เรานึกเมตตาว่าคนนี้ไม่ควรจะสร้างศัตรูสงสารคิดว่าถ้าเขามีเป็นมิตรเราเขาจะมีความสุขนี่เขาต้องมีความทุกข์เขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราใช้ข้อท้ายอุเบกขาเข้ามาระงับกับอารมณ์ของใจว่าใครเขาจะบ้ายังไงก็ช่างเขาเราจะไม่ดีเราจะไม่ชั่วเราคนรักพม่คนเกลียด เราจะดีหรือจะชั่วยังมีความสุขหรือความทุกข์ที่<ม>อาศัยความสงบของจิตคือไม่รับทั้งชั่วไม่รับทั้งดีหรือว่าไม่รับทั้งคำถนเสรินนินทาเป็นสำคัญเราจะขอยึดคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสตร์สาคือเวขาความวางเฉยทำใจให้เป็นสุขนึกสนุกเอ๋หนอโลกนี้ยังมีคนบ้าอยู่มาก ถ้าหากว่าเราบ้าตามเขาอะไรตายเราก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ถ้ากําลังใจของเราเป็นสุขไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาช่างเขาก็อยากจะตกมารกเป็นเปรตแปลศรัทธาเป็นสัตว์เปน,เปนช้านเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ต่อไปขา้ามันเป็นเรื่องของเขาเราขอเอาความสุขเพื่อยอมจิตสงบไม่ยอมรับนับถือคนวาจาของคนชั่วประพฤตนั้น คิดตามแบบเขาองค์สมเด็จพระพักควันที่ต่อกับครามครามหาด่าพระพุทธเจ้าหาวุเจ้าแพ้พระไม่ตอบพระพุทธเจ้าทรงดัดว่าฉันคิดว่าคนที่ด่าฉันแล้วฉันด่าตอบฉันคิดว่าฉันเร็วกว่าคนที่เขาด่าฉันนี่เป็นอันว่าคนที่ด่าเราว่าเราทําให้เราไม่ชอบใจเขาเร็วเราจงอย่าเร็วมากกว่าเขา ถ้าเราไม่ยอมรับเสียเพียงใดเขาก็เร็วแตู่้เดียวเป็นนั้นว่าถ้าจิตใจเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดไว้อย่างนี้ความเป็นพระอนาคามมีก็เกิดขึ้นกับท่านจะรู้ได้ต่อเมื่อบุคคลใดด่ดาจิตเรามีความสุขไม่สะทุกกับท่านในคาําด่าเมื่อเขายังด่ามากเอ,อกาท่ามากเละคิดว่าโอ้ยนี่มันบ้ามากอย่างนี้ เราไม่เอาด้วยไม่ยอมบ้านแล้วอย่างนี้ที่อว่าท่านปฏิบัติตามกระแสวัฒธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบพิตปลวอาศัยพรมริหารสี่เป็นพระอนาคามีได้สบายอารบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายเวลาการที่จะนแสดงกันพูดกันก็นกหมดตะเพียงเท่านี้สำหรับตอนี้ไปขอทุกท่านตั้งาาให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหมดรู้ลมหายใจเข้าใ,ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัตยาสายจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี